สวัสดีค่ะบทที่10บ,บทสวดมหาสมัยสูตรเอวเมสุตังเอกังสามยังพัควาสักเกสุวิหารติกับปีลาวัตุสมิ่งมหาวเนมหาตา พิกุสังเคนัสติภิคุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจาโลกธาตุหิเทวตาเยภยเยนะสันนิปติตาห้นติภักวันตังทัสนายพิกุสังคันจารัคโคจตุนนังสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิอยังโคภควาสักเกสุวิหารติ กับเบลาวัตถุสัมิงมหาวเนมหาตาพิขุสังเคนสัตทิงปันจามาเตหิพิขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัศหิจาโลกธาตุหิเทวตาเยภูเยนาสันนิปติตาหุนติภะคะวันตังทัศนายาพิขุสังคันจายันูนามยามิเยนาภะคะวาเตนุ ปัสังกามิยามะอุปสังกามิตาวาพระคาวโตวสันติเกปัจเจกาขาท่าพาเสยยามาติอัทะโคตาเท е วตาเสย,ยาทาตินามะภะละวาอุริโสสาม,มัญชิตังวาพาหังปะสาเรยะปะสารยยาาสารตังวาพาหังสัมมิเฉยยะ เอวเมวสุทาวาเสสุเทเวสุอันตระหิตาพคกวโตปุระโตปาตุระหังสุปัทโคตาเทวตาพคกวันตังอภิวาเทตวาเอกัมมันตังอัทั่งสุเอกัมันตังทิตาโคเอกาเทวตาพคกวโตสันติเกอิมังคาทั่งอภาสิมหสมโยปวันสมิงเทวกายาสมาคตา อาคาตมหาอิมังธรรมสมยังทัิตาเยวะอปราชิตาสังคันติอัตโคอปราเทวตาภะควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิตัตระพิโวสมาทหทังสุจิตตังอัตโนอุชุกกรรมังสุสารธีวะเนตานิคะเหตวาอินทริยานิประคันติปันธิตาติอัตโคอปราเทวตา พระาวโตสันติเกอีมังคาทั้งอภาสิเชตวาคีลังเชตวาวะปรีคังอินทคีลังโอหัจระมีชาเตจารันติสุทาวิมาลาจักขุมาตาสุทันตาสุสุนาคาติอัทโขอป,ปราเทวตาพระขาวโตสันติเกอีมังคาทั้งอภาสิเยเกยจิพุทังสลานังคาตาเซนเตคมิสันติอปายยภูมิงปะหายามานุสังเทหังเทวกายังปะริปุเรสันติติ อตโคพะควาภิขคอมันเตสิเอพุเยนภิกขเวทัสสะสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาหุนติตถาคตังทัศนายภิกขุสังคัญจักเยปิเตพิกขเวอะเฮสุมอติตะมัทานังอระหันโตสมมาสมพุทธาเตสัมติพะควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอะเฮซุ่มเสยตาปิไมหังเอตารหิเยปิเตพิกขเว พวิสันติอาณาคตามัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธ,ธาเตสัมปิภควันตานังเอตัปปรมาเยว,วะเทวตาสนิปฏิตาภาวิสันติเซยธาปิไมหังเอตระหิอาจิขิตามิภิกขเวเทวกายกายนังนามานิเกตายิสามิภิกขเวเทวกายกายนังนามานิเทสิส,สา้ามิภิกขเว เทวกายานังนามานิตังสุนาถาสาธุกังมนานสิกะโรธะพาสิสะมิติเอวัมพันเตติโคเตพิคุภะคะวโตปัจจัดโ่สุ้งภะคะวาเอตาทโวจาสีโลกามนุกัสาะมิยัตถุม,มาตาทัสิตาเยสิตาคิริขพรังตหิตตาสมาหิตาปุทุสีหาวะสัลลีนาโลมาหังซาพิสัมพุโนโอทาตามานาสาสุทธาวิปสัสสนานะ มนาวิลาพทยโยปัญจสเตยตาวาวันิกะปิลวัทเวตตโตอมันติสัทธาสาวเกศสาสเสนิรเตเทวกายาพิกันตาเตยิชานาถพิขาโว เตจะอัตตปามกะรงสุตตะวะพุทธศาสนังเตสัมปาตุระหุยานังอมนุสานาทัสนังอัเปเกสตามัทคุงสหัสสังอัตสัตติงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสานะมัทสุ้งอัเปเกนันตามัทคุงทิสาสภะพุดาอหุงตันจะสัพพังอภิญายาวะวคคตวานสคุมาตัตโตอมันตยยสัทธาสาวเกสาสนระเตเทวกายาพิกันตาเตวิชานัทธพิกาโว เยโวหังกิตายซามิคิรายหิอนุปุพพโซสัตตะสหัสซาวยค้าภุมมากาปิลวัทวาอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสิโนมทามนาพิกามุพิคุนังสมิติงหัวนังชาสหัสซาเฮมาวตายาค้านานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสิโนมทามนาพิกามุพิคุนังสมิติงหัวนังซาตตาคิรา ติสาหัสซายาคานานาตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยะสัสสีโนมุทามานาพิกามุงพ like ิกุนังสมิติงวันังอิเจเตโซลาปิสาหัสซายาคานานาตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยะสัสสีโนมุทามานาพิกามุงพิกุนังสมิติงวันังเวสามิตาเป็นสัตสตายาคานานาตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยะสัสสีโนมุทามานาพิกามุง พิพูนังสมิติหัวนังกุมภิโรราชาคาัฮิโกเบป,ปุลสานิเวสานังพิยโยนังสตัสสหัสสร้างยาค้านางปะอิบรูปาสติกุมภิโรราชาคาัฮิโกโซโปาขาสมิติหัวนังบุริมจากที่สร้างราชาทัตตะรัตโทปัสสาสติคันทัพพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโซปุตตาปิตัสสะภาวนทานาม,ามหพลายที่มันโตชุติมันโต วนวันโตสะเสโนโมทามานาพิกามุงที่คูนั่งสมิติงวนังทักคีนันจาที่สังราชาวิรุณโหตัสสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายัสาสิโซปุตตาปิตัสสาพระวอินทานามามาหาพลาอิทิมันโตชุติมันตโตวนาวันโตยัสส um ิโนโมทามานาพิกามุงที่คูนั่งสมิติงวนัง ปชิมันจ่าทิสังราชาวิรูปโคปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายัสสิโซุตตาปีตัสสาพาวอินทานามาหัพลายทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสินโมธามนาภิกามุภิคุณังสมิติงัวนังอุตตรันจ่าทิสังราชากูเวโรตปสสาสติยาคางอธิปติมหาราชายัสสิโซุตตาปีตัสสาพาวอินทานามาหัพพลายที่มันโตชุติมันโตวนาวันโต ยาสัตสินมูธามนนาพิกามุพิกุลนางสมิติงวันังบูอริมะทิซังคาตา,ทะทะาลัตโธทักชินนะวิรุณหัโกปชิเมนะวิรูปะโคกุเวโลอุตารังทิสังจัตตารโอเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัพทัลามานาทั้งสุวนันเอกปิลาวัฒเวไดสังมายาวิณุทาสสะอควานจานิกาสัทามายากุตุนทูเรตินทูวิภูจักวิปุโตสหะจันทาโนกามเสโทจักกินุคันทูนิคันทุจัก ปนาโทโอปามัญโยจากเทวสุโตจามาตลิจิตาเสโนจักขันทพโนโรราชาชนูสโพอาคูปัญจาสิโคเจวะติณะรูสสียวัชสาเอเตจังเยจาราชาโนคันทัพาสหราชุพิมุทามานาภิกามุภิคุณังสมิติหัวนังปทาคูนาภสานาคาเวซาลาสหัสชะกา ัมภารสัตตราอาคูปายาคาสหยาติภิยบุนาทตารทาจาอาคูนาคายัสสิโนเอราวันนมหานาโคโซปาคาสมิติวะนังเยนาคาราเชสหาสหรันติทิพยทิชาปคกขีมิสุทธจักคู่เวหายสสเตวนามชาปตาจิตตราสุปันาอิติเตสนามังอภะยันตทานาคาราชานมาสีสุปนาโตเคมะมะกาสิปุโทสันหาหิวาใจหิอุปปะวะหะยันตา นาคาสุปันนาสัลนามะกังสุพุทังชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาพาตโรวัสวะเซเตอิทิมโตยัสสิโนกาลกัญชามาพิสมาสุราธานเวคัาสซาเวปจิตติสุจิตติจารปะราโทนมัมจีสหสัสปัญจะาพาลิพุตาน,นังสเพเวโรจานามากาสันนหิตวะผลิเซนังราภุปัตธานมปะขมุงสมมโยธานิตท,านทันเตปิคุนังสุมติมนัน โพจัตเทวาปัทถิจัตเตโชวายโยสัตถาคามุงวรุณาวรุณาเทวาโสมุจายสัสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาภูเทวิสัสสิโนทเสเตทสถากายาสเพนานัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตสัสสีโนโมทามนาภิกามงติภูนังสมุติมันยุนทูจัตเทวาสหายิจัอาศมาจัตทุเรยามา จันทสุปนิสาเทวาจันทามาคูกุรักิตาสุยาสุปนิสาเทวาสุยามาคูกุรักิตานักขานิกรักิตาวะอาคูมันทะวะราหกาวสุนังวสาวุเศธโธสักโกรักขุรินทโธเตเตภัสตากายยาสเพนานะตะวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยะสัตสีโนมูทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวันัง อาทาคูสหภูเทวาชาลมามคิสิขาริวะอริทกาจะโรชาจะอุม,มาปุพานิพาสิโนวรุณาสหาธรรมาจะตอจุตตาจะอเนชากาสุเลยะรุจิราอาคูอาคูวาสาวนสิโนทเสเตทสทากายาสเพนานัตตวันนิโนอิทิมโตชุติมันโตว,วนาวันโตส,สัสิโนมูทามานาพิกามุพิกูนางสมิติงวนัง มานามหสมานามนุสา์มนุษุตตมาคิทาปทุสิกาคูอาคูมโนปทุสิกาอัทาคูหารโยเทวาเยจะโลหิตะวาสิโนปารคามหาปารคาคูเทวายัสสิโนทัเสตเตทัสทากายะสเพนันตตวันนิโนทีมันโตชุติมันโตวนาวันโตสสิโนมุธามนาพิกามุนปุคุนังสมิตินวันังสุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคาณาสาสหโอทาตไคหะปมุคาอาคูเทวาวิจัขนา สัทธารมตาภารักชามิสการจายาสสิโนธนยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสติทเสตเตทสัทากายาสเพนะนาตตวันนิโนทิมันโตชติมันโตวนาวันโตสสิโนมุธมนาภิกามุภิกุลนิสมิติงวนังเคมิยาตุสิตายามากัฏกาจะยาสสิโนสัมภิกตกาลามเสทธโชตินามาจะอาสาวานิมานนติโนอาคุอาทาคุปะระนิมิตา เซเตท,ทะสทากายาสเพนนนตตาวันนิโนที่มันโตชุดมันโตวนาวันโตสสิโนหนูทามานาพิกามีพิกุนังสมิติณา์มังสัทเทเตเทวานิกายาสเพนานะตตวันนิโนนามันวยเยนาคันชุมเยจันเยสติสาสะหาปะปวุทธาชาติมัคคีลังโอคาตินะ มานาสวังทักเคโมคาตารนาคังจันทังวะาอสาิตาติตังสุพรมมาปรมตัตโตจาปุตตาอิทิมโตสหะสันนางกุมาโรติโซจะาโซปาคาสมิติงวนางสหัสสกรมมโลกานางมหาพรรมมาพิติทติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโสทัสเศรษิสราอาคคปเจกะวาสวัตติโนเตสันจามชโตอาคาฮาริโตปริวาริโตเตจะสัพเอพอิกันเต สินเทเทเวสพรมาเกมาราเซนาธิการมิปัสสากันหัสะมันทิยังเอถาคันทะพันทะาราเคนาพันธมัทวสมันปาปริวาริธามาโวมุจิธาโกจินงังอิติตัฐามหาเซโนกันหาเซนังอเปสยิปานินาตะละมหาัจจาะสารังกตาวานาเพร,าาระวังยท้าปวุสโกเมโคธนะัยนโตสวิชุโกตาทาโซปจุทาวติสังกุโตอสัยังวะเซ ตันจะสัพพังอภิญญายะวะวะคิตวานาจักคูมาตัตโตอมันตัยสัทธาสาวเกสะสเตระเตมาราเซนาพิกันปาเตวิชาณาธาภิาโจจากโวเตจะอตตปามกรุมสุตวะพุทธศาสนังวิตาราเคหิปาการมูนีสังลม,มันติอินชยุมสเพวิชิตะสังคามาพยาติตายสัตสินูโมทันติสหพูเตหิสาวากาเตชเนสุตาติ